เอาละครับก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ออกไปซื้อลำไยนอกโลกกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ ก็เป็นวันเกิดผมเองนะ แต่ผมน่าจะได้ลงวันที่ ยี่สิบเก้า ท่านผู้ชม นี่ครับผม ก็ประมาณ สามทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีนะ คือผมก็จัดงานวันเกิดของผมไง เออ แล้วก็ ขึ้นมาแบบ จะนอนนั่นแหละ แต่ว่า ก็ ยังไงนี่นะครับ ก็แบบเดี๋ยวเราจะมาข้ามวันกันนะครับผม มาอยู่ในห้องน้ำข้ามวัน นะครับผม แล้วก็ตอนในห้องน้ำเราจะทำอะไรกันดี อันนี้ยุงหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่ายุงใช่ไหม ตัวนี้น่าจะเป็นยุงใช่ปะผู้ชมเห็นปะ ตรงนิ้วผม เห็นรูปยุงหรือเห็นตัวยุงหรือเปล่าครับ ตัวดำๆแต่อ่าไม่โดนด้วย ไม่เป็นไร เพราะว่าผมตบแรงไม่ได้เดี๋ยว อ่าโทรศัพท์ตกนะผมเพราะว่าก็อยู่ในห้องน้ำด้วยนะฮะ นี่ครับผมโอ้โหผมก็ทืบยุงตายเลยเราเล่น ไม่ฆ่ายุงวันนี้ไม่ฆ่ายุงวันนี้วันเกิดผม แต่ฆ่าไปตัวหนึ่งนะผมเพราะว่ายุงมันกัดขาผมผมก็เลยตบไปเลย ซึ่งวันนี้ปกตินะครับผมคุณจำจะกลับบ้านเร็ว แต่วันนี้ เอ่อคุณจำอยู่กับผมนานมากเลยนะ เพราะว่ารอจนผมเป่าเค้กบอกกลับประมาณสามทุ่มอ่ะคุณจำกลับ ปกติแค่แบบทุ่มหนึ่งนี่ก็ไม่ได้นะครับผมต้องกลับ แค่แบบหกโมงครึ่งนี่ก็แบบต้องเริ่มเตรียมตัวกลับแล้วนะครับ อ่าห้าสิบแปดนาทีแล้วนะครับ ห้าสิบแปดแล้ว นี่ อ่าห้าสิบเก้าแล้ว โอเค เฮ้ย มา เราจะมาข้ามวันกันไปเลยครับ อยู่ในห้องน้ำข้ามวัน นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเข้าห้องน้ำตอนนี้ ผมก็จะไปวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ข้ามวันกันนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวข้ามวันกัน นี่ก็จะเป็นลูกโป่งน้ำนะ นี่นี่ ไม่แตก ไปครับมาเราจะข้ามวันกันไปพร้อมกัน อ่ะ ดูกันไปเลยครับ อ่ะ ดูไป ดูไป เปลี่ยนไปต่อหน้าต่อตาเลยนะ ให้มันเปลี่ยนไปต่อหน้าต่อตาครับ ตึง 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 มาดูกัน เฮ้ย มาเร็ว จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ใน กล้องนี่ อยู่ในห้องน้ำข้ามวันครับ วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนคศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาเที่ยงคืน ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองจุดศูนย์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 นะ ปะ เราจะ อยู่ในห้องน้ำข้ามวันแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับบาย เจอกันครับ